สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ดูในส่วนของนะฮะการอัปโหลดไฟล์รูปแบบของการอัปโหลดไฟล์อีกแบบนึงนะครับ สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสในส่วนของชื่อไฟล์ นะครับ ก็คือไม่ซีเรียสในส่วนของว่า ต้องไปกำหนดชื่อ ของภาพของอะไรพวกนี้ตามที่กำหนดก็มาดูในแบบนี้นะครับ คือมันช่วยช่วยได้ในส่วนของเวลาเราอัปโหลดรูปเยอะๆแล้วตั้งชื่อรูปชื่ออะไรพวกนี้นะฮะ อ่ามันอาจจะไปซ้ำกันได้ แต่ตรงนี้ มันมันจะ random ชื่อขึ้นมานะฮะ ไฟล์ชื่อไฟล์จะไม่ซ้ำนะครับ อ่าครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ชื่อฟอร์มก็ชื่อทำ ฟอร์มขึ้นมาธรรมดานะครับผม ก็เป็นฟอร์ม HTML ธรรมดานะฮะ ก็กำหนดก็คือฟอร์มนะครับ แล้วก็ action นะครับกำหนดว่าให้มันวิ่งไป action ที่ไหนนะฮะ ก็คือกำหนดส่งค่าไปที่ PHP ไฟล์นี้นะครับ ตัวนี้จะให้มันประมวลผลแล้วก็ อัปโหลดนะครับ ก็คือเป็นไฟล์สำหรับอัปโหลดนะครับ รูปแบบในการส่งนะครับค่าก็คือจะเป็นโพสต์นะครับ กำหนดสำหรับไฟล์ที่ มีการอัปโหลดฟอร์มที่มีการอัปโหลดไฟล์นะฮะ ก็จะเป็น multipart form data นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดจะอัปโหลดไฟล์ ก็ต้องมี ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ผม ก็สร้างไฟล์ธรรมดาก็คืออย่างตัวนี้ก็ input ตัวตัว label นะฮะ ตัวนี้ ผม ให้มีการกรอกชื่อนะครับนะฮะกรอกชื่อ อาจจะเป็น สมมุติขึ้นมานะครับว่า เป็น เรากำลังจะอัปโหลดก็คือมีชื่อ คนนะฮะ แล้วก็อัปโหลดรูปตามเข้าไป อันนี้คือสมมุติขึ้นมานะฮะ อ่า แล้วก็ ให้กรอกนะฮะชื่อด้วยนะฮะ แล้วก็อัปโหลดภาพด้วยนะฮะ แล้วกำหนดให้ มีปุ่มอัปโหลดนะฮะ มีปุ่มอัปโหลดนะครับ แล้วก็ปิดฟอร์มจบนะครับสำหรับฟอร์มหน้าตาฟอร์มก็จะเซฟนะฮะเซฟแล้วก็หน้าตาฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ผมจะยังไม่ไม่จัดหน้าตานะฮะเอาให้มันขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้แหละนะฮะ ก็ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างไฟล์ action นะครับ ก็คือ ไฟล์ตัวนี้นะครับ upload unique นะครับผมซึ่งผมสร้างไว้ละ นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลานานเกินไปนะฮะ อ่า เราก็กำหนดนะฮะการเชื่อมต่อของ Database เพราะตรงนี้เราจะมีการ ดึงเอาชื่อของชื่อไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้าไปไปไปไว้ใน Database ด้วยนะฮะแล้วก็ ชื่อของ คนนะฮะของตัว name เนี่ยนะฮะไปใส่ไว้ในส่วนของ Database ด้วยนะฮะคือเราก็ต้องสร้าง Database ตัวนี้มาก็คือ เอาไงต่ออ่ะกำหนด Database ก่อนดีกว่าว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ Database ผมใช้ Database ก่อนเดิมนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือผมสร้าง Database ชื่อว่า Upload นะฮะ Upload Image นะครับ แล้วก็มี Table ชื่อว่า Image นะครับ แล้วก็ Structure ตัวนี้ Structure ก็ตามนี้นะครับ ก็มี ไอ ดี นะครับ มี name นะฮะ แล้วก็มี image name นะฮะ อันนี้คงพอเป็นไอเดียนะฮะคงไม่ได้ลง รายละเอียดลึกอะไรมากมายนะครับ ก็ เมื่อเรา connect เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมสร้างไฟล์ connect ไว้ตรงนี้ละ ก็ไม่มีอะไรครับ ไฟล์ connect ธรรมดา ครับ ปึ๊บ ปิดไป มาอธิบายในส่วนของไฟล์นะครับ อันนี้เราสร้าง require สำหรับเชื่อมต่อนะจะใช้เป็น include ก็ได้นะฮะ require ก็ได้ นะฮะ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ก็ อันนี้เราก็เช็คก่อนนะครับว่า ถ้า มีไฟล์นะครับ ตรงนี้อัปโหลดขึ้นมา ให้มาทำในนี้ปึ๊บนะครับอืม อ่าตัวนี้ ก็ เมื่อมีไฟล์อัปโหลดเข้ามานะครับ ก็คือมีการส่งค่าจากฟอร์ม อันนี้ดีกว่ามีการส่งค่าจากฟอร์มเข้ามานะครับอ่าเราก็ มาทำในนี้นะครับ อ่า image นะครับ อันนี้เรา อันนี้พอเป็นไอเดียนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็มีหลายวิธี เราจะทำการแยกชื่อ แยกชื่อ แยก path ตัวที่เก็บไฟล์นะฮะ แยกชื่อออกนะครับ แยกตัว type ไฟล์ก็คือเป็นนามสกุลของไฟล์ออกนะครับผม วิธีนี้จริงๆมันใช้ตัว export ออกมาก็ได้ แต่ว่าตัวนี้จะใช้วิธีนี้นะครับ ก็ path info แล้วก็ตัว base name นะครับ ตามนี้แล้วก็แยกตัวนามสกุลมันออกมานะครับ เมื่อแยกออกมาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ ตั้งชื่อนะครับให้มันใหม่นะครับ สำหรับไฟล์ที่ได้นะครับ อันนี้คือเราจะเราได้นามสกุลมันละนะฮะตัวนี้นามสกุลของไฟล์จะมาเก็บไว้ตัวนี้ นะครับ เราจะ ทำให้ ชื่อของมันนะครับ เปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนชื่อ อัปโหลดต่อให้เป็นภาพเดียวกันชื่อเดียวกันอัปโหลดมา คนละครั้งกันชื่อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ อย่างตัวนี้ก็คือ image name นะฮะเราผมตั้งตัวแปรไว้เป็น image name นะฮะก็คือโดยจะตั้งชื่อภาพทุกภาพนะครับที่อัปโหลดเข้าไปจะขึ้นต้นด้วยคำว่า image แล้วก็มี underscore นะฮะอ่าแล้วก็ต่อด้วยนะฮะจุดเนี่ยต่อนะครับในการ ต่อตัว string นะฮะตัว อันนี้นะครับ ก็ต่อด้วยนะครับ unique นะครับใช้ ใช้คำสั่ง unique นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับให้มันรันค่า unique ออกมาเป็นตัวเลขที่มันสุ่มขึ้นมานะครับ ไม่ซ้ำกันนะครับ unique นะฮะแล้วก็ จุดนะครับเพื่อเชื่อมต่อคำสั่งแล้วก็ ให้มัน สร้างตัวจุดขึ้นมาเพื่อที่เราจะเอามาเป็นตัวต่อในส่วนของตัวนามสกุลตัวนี้ นะสมมุติเราอัปโหลดเป็นไฟล์ GIF นะฮะอันนี้ก็คือคำว่า GIF นะครับตัวนี้คือ dot ตัวนี้ก็คือในการเชื่อมต่อตัวแปรนะฮะ ตัวนี้ dot ตัวนี้ส่วน dot ตัวนี้ก็คือตัวที่สร้างขึ้นมานะฮะให้มัน echo ขึ้นมาประมาณนี้ นะครับอ่าก็คือกำหนดค่าขึ้นมานะครับ อ่า เข้าใจไหม น่าจะไม่งงมั้ง อ่าก็ เอาใหม่ก็คือตามตามนี้เลยนะฮะ image name นะฮะแล้วก็ตั้งชื่อเออก็คือกำหนดตัวแปรเป็น image name นะฮะโดยเราจะกำหนด ไฟล์ที่อัปโหลด ขึ้นไปใหม่นะครับ โดยให้มี คำว่า image แล้วก็ underscore นะฮะ ขึ้นต้นทุกไฟล์นะฮะ อ่าแล้วก็จุดในการเชื่อมต่อนะฮะตัวนี้ แล้วก็ ใช้คำสั่ง unique นะฮะให้มันกำหนด สุ่มค่าขึ้นมานะฮะเป็นตัวเลขตัวอักษรอะไรก็แล้วแต่ให้มันสุ่มค่าขึ้นมานะฮะแล้วก็ กำหนด ให้มันเพิ่มจุดเข้ามานะครับเพื่อที่จะได้เป็นให้ตัวนี้นะครับ ก็คือเราได้มาจากตัวนี้นะฮะ มาต่อนะครับให้มันเป็นจุดสมมุติว่าตัวนี้เราอัปโหลดไฟล์ เจ พี จี เข้าไปนะฮะตัวนี้ก็เป็น เจ พี จี ส่วนตัวนี้ก็เป็นจุดนะฮะส่วนนี้ตัวนี้ก็เป็นชื่อไฟล์ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นชื่อไฟล์นะฮะแล้วก็ dot เจ พี จี อ่าประมาณนี้ แล้วก็ image path นะฮะตัวนี้เรากำหนดตัวแปร image path ก็คือชื่อ ตัวเก็บไฟล์นะครับ ก็คืออะไรนะ อ่าก็คือที่ที่เก็บไฟล์ของเรานะฮะก็คือที่เราจะอัปโหลดไปเก็บไว้อะฮะ บนเซิร์ฟเวอร์หรือจำลอง host อะไรพวกนี้เราก็สร้าง สร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ก็คือ ให้มันสร้าง ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ให้มันสร้างสิเราสร้างไว้ตัวนี้ นะครับ สร้างไว้เพราะว่าเราจะให้อัปโหลดเสร็จจะให้มันไปเก็บไว้ในนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อัปโหลด image path นะครับ ก็คือ จะให้มัน อัปโหลด ไปเก็บไว้ในนี้แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้เลยนะครับจริงๆตัวนี้ไม่ไม่ต้องกำหนดก็ได้นะฮะ ก็คือแต่จะได้ไม่ต้องแต่ว่าที่กำหนดพวกนี้จะได้ไม่ต้องมาเขียนตัวนี้ต่อต่อกัน อาจจะง่ายง่ายง่ายดีนะครับแต่แล้วแต่ครับตัวนี้แล้วแต่คนแต่ละคนมีไอเดีย ไม่เหมือนกัน นะเราก็ไปต่อยอดเอาแล้วกันนะครับ กำหนดให้อ่า image upload path อันนี้คือผมก็ อ่าก็มี คน สอนมาอีกทีนึงนะครับผมอันนี้คือผมก็ไม่ได้คิดเองหรอกเพราะว่าตัวนี้ นะครับอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อน นะฮะแต่ผมก็ ทำไว้ กันลืมนะครับ นะครับก็ move upload file นะครับตัวนี้ move upload file นะฮะก็คือคำสั่งในการอัปโหลดนะครับ ก็คือเราอัปโหลด แล้วก็ตัวนี้ก็คือไฟล์ นะครับปกติเรา ผ่านฟอร์มมาปุ๊บมันจะไปเก็บ เก็บรูปภาพที่เราอัปโหลดไปเก็บไว้ชั่วคราวก่อนนะฮะอันนี้คือ temp name นะครับ tmp name ตัวนี้คือ ที่เก็บไฟล์ชั่วคราวนะฮะ ตัวนี้ มาก็คือไฟล์ ไฟล์ที่เราจะอัปโหลดนะครับผมอ่าจะอัปโหลดไปเก็บไว้ไหนก็คือ image path upload ก็คือตัวนี้นะฮะไปเก็บไว้ใน image นะครับก็คือ ตัวนี้ แล้วก็ต่อด้วย image name ก็คือตัวนี้ อ่าก็คือก็จะกลายมาเป็นตัวนี้ อ่าตัวนี้เข้าใจไหมฮะซึ่งเราจริงๆเราไม่ต้องเอาตัวนี้ก็ได้เราจะมาเอา ตัวนี้สองตัวนี้มาต่อกันก็ได้นะฮะต่อต่อกันนะฮะ แล้วแต่นะฮะ ปุ๊บ อ่าในส่วนของการอัปโหลดไฟล์นี้เรียบร้อยนะฮะ แล้วมาดูในส่วนของอ่าแล้วก็ปิดวงเล็บนะฮะเพราะว่าตัวนี้ ผม ผมไม่ได้ else ฮะไม่ได้ไม่ได้ else ออก if มาแล้วก็จบนะฮะไม่ต้อง else ไม่ต้องให้มัน error อะไรเพราะว่า ต้องการให้มันแบบว่าอัปโหลดไม่ผ่านก็ ก็ให้มันไม่ต้อง error ฮะให้มัน insert ตัวนี้ต่อเลย นะครับ อ่าก็เรามาดูว่า ตัว image name เนี่ยนะครับ ตัวเออไม่ใช่สิตัว name เนี่ยก็มาจากค่าที่เรา get มาจากฟอร์มตัวนี้นะครับอ่าตัว name เนี่ย ที่เราจะกรอกเป็นชื่อคนชื่ออะไรนะฮะที่เราต้องการกรอกไป นะฮะ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ เอส คิว แอล นะฮะกำหนดตัวแปร เอส คิว แอล มาสำหรับ insert นะครับสั่ง insert ตรงนี้เป็นคำสั่ง เอส คิว แอล นะฮะ insert into นะฮะ database นะครับชื่อ database ของเรานะฮะก็คือตัวนี้ อ่าตัว table นะฮะ table ของเรานะครับ แล้วก็ name นะฮะก็คือตัว ตัวนี้นะครับ name นะครับ แล้วก็ image name นะครับ อ่า ปึ๊บนะฮะก็กำหนดให้มันใส่ค่าตัว name ตัวนี้นะฮะที่ ที่ส่งค่ามาจากตัวนี้นะฮะ ก็มาใส่ตัวนี้ แล้วก็ เราจะเอาแค่ ชื่อกับนามสกุลไฟล์นะฮะก็คือ image name นะฮะมาใส่ในนี้ นะครับ แล้วก็สั่ง query นะฮะ ถ้าเกิดว่า นะฮะตัว query ตัวนี้สำเร็จนะครับผม ก็ให้กลับมาหน้าที่ฟอร์มอัปโหลดเหมือนเดิมนะฮะก็คือฟอร์มนี้ นะครับให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอัปโหลดไม่สำเร็จนะฮะก็ให้มันแสดง error ออกมานะครับ อ่า อันนี้คือคร่าวๆเดี๋ยวก็มามาลองกันเราก็เซฟทุกอย่างไว้นะครับมาลองกันว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ <coughs> ลองรันไฟล์ดู อ่า อ่าก็ เอาอะไรดี มิเตอร์อะไรทีนี้วันนี้ มิสเตอร์ มิสเตอร์มิสเตอร์มิสเตอร์ เออเนาะบ๊อบ เมื่อกี้ป๊อปแล้วก็บ๊อบ บ๊อบบ๊อบ อ่า แล้วก็ อัปโหลด เอาไฟล์อะไรดี อืมตึ๊ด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  รูปมอไซค์นี้อ่า อันนี้ดีกว่า ตึ๊ดนะครับ ชื่อที่เราอัปโหลดเข้าไปนะครับ ก็คือชื่อนี้หนึ่งสองหนึ่งตึ๊ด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 ห้าแปดสามเจ็ดนะครับ แล้วก็ dot jpg แล้วก็อัปโหลดเข้าไป อัปโหลดเสร็จเนี่ยเราสั่งให้มันกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมก็คือมันก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ อ่าปึ๊บ เราก็มาดูนะฮะอ่า ก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไฟล์นะฮะ ก็จะเปลี่ยนไปชื่อไฟล์จะเปลี่ยนไปเลยนะฮะก็ขึ้นต้นด้วย image แล้วก็ไฟล์อะไรไม่รู้นะฮะตัวเลขตัวอักษรเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้มันจะ random มันจะสร้างขึ้นมาให้เองนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะสำหรับคนที่ไม่อยากให้ชื่อไฟล์มันซ้ำนะครับ เพราะว่าเวลาตั้งชื่อไฟล์หรือว่า มามันเยอะนะฮะรูปเยอะนะฮะอันนี้ก็ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ อ่าแล้วในส่วนของ Database นะครับ เราก็ไปดูใน Database ว่า มาหรือเปล่านะฮะอ่า นะฮะศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิสเตอร์ Bob นะครับ แล้วก็ ชื่อไฟล์ลงมาในนี้ นะครับ แล้ว อ่า ยังไม่จบครับ กี่นาทีสิบหกนาทีอ่าแล้วนะฮะ ถ้า เราไม่อัพ เราไม่อัปโหลด รูปเราจะใส่ชื่อ อย่างเดียวนะฮะได้ไหม ไปดูกันมันจะมีติดปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเรากรอกชื่ออย่างเดียวมิสเตอร์ มิสเตอร์ ลองดูมิสเตอร์จอห์น ดีน อ่าอันนี้จะไม่อัปโหลดนะครับ เราก็สั่งอัปโหลดเข้าไป อันนี้จะไม่ error นะครับ เพราะเราไม่ได้ไม่ได้สั่งให้มัน error นะฮะ ไม่ได้สั่งให้มันฟ้อง error หรืออะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า มันอัปโหลดไม่ผ่าน แต่ว่า มัน insert ข้อมูลผ่านนะครับ ผมให้มันสั่งให้มันเออแจ้ง error เฉพาะตอนที่ อัปโหลดข้อมูลไม่ผ่าน แต่ว่าตัวนี้ไอ้ ก็คือ ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยมันเป็นมิสเตอร์จอห์นดีนตัวนี้นะฮะ ในฟอร์มเราไม่ได้อัปโหลดรูปภาพ แต่มันจะตั้งชื่อรูปภาพมา มันจะมีปัญหาตรงที่ถ้าเกิดว่าเรา เราทำเป็น Dynamic Web แล้วก็สั่งให้มันดึงเวลาเรา query ตัวนี้ไปใช้งาน มันจะเป็นมันจะไม่โชว์รูปนะแต่ว่ามันจะทำเป็นบล็อกเปล่าๆมา อันนี้มันจะทำให้เว็บเราไม่สวย นะฮะ เราก็ไปกำหนด ค่าตอนอัปโหลดมานะครับ อีกตัวหนึ่ง นะฮะ เราก็ไปสั่งมันว่านะครับ อ่าเราก็ในบรรทัดนี้นะครับ เราก็กำหนดกำหนด if นะครับ if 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 อืม if นะครับ if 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 อ่ะ image อ่าเราก็ปึ๊บเราไปเช็คว่าค่าที่ให้มาเป็นเป็นยังไงปึ๊บอ่าตัวนี้ก็คือค่าของตัวนี้นะครับอ่าเช็คค่าตัวนี้ ถ้านะครับเราเช็คดูปึ๊บอ่าไม่เท่ากับอ่าก็คือเรามาเช็คดูว่านะครับ ตัวนี้ค่าที่ส่งมาจากตัวนี้ก็คืออ่า extension นะครับที่ส่งมาจากตัวนี้ <coughs> ต้องไม่ใช่ค่าว่างนะเพราะตอนนี้มันรับค่าว่างมาอยู่นะมันมันมันไม่มีตัวต่อนะฮะถ้าไม่ใช่ค่าว่าง ค่อยนะครับมาทำในส่วนของที่อยู่ในนี้นะครับอ่าพวกนี้นะครับ แล้วก็เอาปีกามาปิดไว้นะฮะอ่าอ่าก็คือถ้า extension ตัวนี้นะครับไม่เท่ากับนะครับค่าว่างนะฮะถึงจะทำในส่วนของพวกนี้ต่อ แต่ถ้ามันเป็นค่าว่างก็โดดมาที่นี่เลยนะฮะให้มา insert เฉพาะชื่ออ่าเรามาดู save นะฮะ save แล้วก็ลองมาดูกัน refresh นะอ่าแล้วก็อ่ามิเตอร์อะไร มิสเตอร์บีนดีนอ่าแล้วก็อัปโหลดนะครับ สั่งอัปโหลดไปปุ๊บนะฮะเราก็มาดูนะฮะอ่าอ่าอันนี้เห็นว่ามิสเตอร์บีนดีนจะไม่มีชื่ออในส่วนของ image name เพิ่มเข้ามานะครับอ่าอันนี้ก็ จบนะฮะในส่วนของ การอัปโหลดไฟล์แบบ Unique นะครับ พอเป็นไอเดีย นะฮะ สำหรับ เผื่อ บางคนยังมึนๆงงๆนะฮะสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ นะผมก็เคยมึนๆงงๆเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูเผื่อเป็นไอเดียไปต่อยอดนะฮะอย่าทำแบบนี้ทั้งหมดนะฮะบางทีมันก็ มันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเสียทีเดียวนะครับก็เอาพอเป็นไอเดีย นะครับไปต่อยอดหาข้อมูลนะครับเพิ่มเติม นะครับผม ก็ เอาไว้เจอกัน ครั้งต่อไปนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมานะครับ ขอบคุณครับ